สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจนะครับประจำวันที่ 20 เดือน 1 ปี 2024 นะครับมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาสรุปพูดคุยกันบ้างนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองอีก 2 ช่องทางนะครับให้คุณติดตามรับฟังกันนะครับโอเคมากันที่เรื่องแรกนะครับมุมมองของรอยคีน2เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกรอยคีนคอมเมนต์ถึงบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับสรุปกันง่ายๆครับรอยคีนมองว่าวิธีการเล่นลักษณะการเล่นของบรูโน่เนี่ยมันวิ่งพล่านไปทั่วสนามมากจนเกินไปนะครับมันก็เลยส่งผลทำให้ทีมเนี่ยเสียหายพอสมควรนะครับตำแหน่งที่ชัดเจนไม่มีแล้วก็จุดสำคัญที่เจ้าตัวเนี่ยต้องยืนกับไม่ยืนดันมาเป็นว่าเดี๋ยวก็ลงมาล้วงทางฝั่งซ้ายตรงกลางด้านขวานะครับอยู่ทุกที่การอยู่ทุกที่มันก็ไม่ได้มีผลเสียเสมอไปนะครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าในยามที่ต้องปั้นเกม playmaker เนี่ยก็ต้องอยู่ประจำที่เหมือนกันนะครับเมื่อไม่มี playmaker ประจำตำแหน่งเนี่ยการปั้นเกมสู่แนวรุกอะไรต่างๆหรือบางครั้งไปยืนทุกพื้นที่ก็ไปทับตำแหน่งกับเพื่อนร่วมทีมอีกทำให้ระบบการเล่นวิธีการเล่นต่างๆเนี่ยมันก็ดูสับสนวุ่นวายไปหมดนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่รอยคีนคอมเมนต์มาก็คือเรื่องของอารมณ์ของเจ้าตัวที่เอาแน่เอานอนไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเรื่องอื่นไม่มีปัญหาครับความมุ่งมั่นความกระหายทำงานอย่างหนักอะไรต่างๆเนี่ยบรูโน่สอบผ่านนะครับมีเพียงแค่ไม่กี่อย่างครับที่บรูโน่ต้องปรับปรุงนะครับก็คือเรื่องของตำแหน่งการเล่นต่างๆการวิ่งต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่รอยคีนคอมเมนต์มาก็คือรอยคีนเนี่ยแนะนำให้แมนยูไปเซ็นกองกลางตัวกลางรายใหม่เข้ามานะครับนักเตะรายดังกล่าวนั่นก็คือนักเตะของทางแอสตันวิลล่าครับอย่างดักลาสลุยนะฮะซึ่งรอยคีนคอมเมนต์นะครับว่าเป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูงแล้วก็น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาในทุกๆสัปดาห์นะครับทีมอย่างแมนยูอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ควรไปดึงเข้ามาโดยเฉพาะแมนยูเรานี่แหละนะฮะที่ควรไปจัดการเข้ามานะครับก็มีการแนะนำอดีตต้นสังกัดอย่างแมนยูเช่นเดียวกันว่าถ้าเกิดจะซื้อกองกลางรายใดรายหนึ่งเข้ามาที่มีคุณภาพเนี่ยนักเตะรายนี้น่าสนใจนะครับเรื่องของราสมุสฮอยรุนโดยโรเบนเซเยสนะครับก็เป็นคนที่เคยร่วมงานกับราสมุสฮอยรุนนะครับเขาก็คอมเมนต์ออกมานะฮะว่าราสมุสฮอยรุนเนี่ยสามารถก้าวขึ้นมาเป็นดาวยิงระดับโลกได้อย่างแน่นอนในอนาคตนะฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับหลายๆอย่างเนี่ยมันยังไม่คลิกนะครับอย่างเช่นทีมภาพรวมเนี่ยยังไม่มั่นคงมากพอนะครับแต่ถ้าเกิดแมนยู ดีขึ้นสภาพแวดล้อมดีขึ้นเดี๋ยวทางฮอยรุนเนี่ยก็ระเบิดฟอร์มได้เองนะครับแล้วก็โค้ชที่เคยร่วมงานกับฮอยรุนท่านนี้มั่นใจว่าฮอยรุนจะไปได้ดีกับทางสโมสรแมนยูอย่างแน่นอนนะครับนักเตะเป็นคนที่มีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งมากนะครับพัฒนาการในทิศทางที่ดีแล้วก็มีสภาพแวดล้อมครอบครัวที่ดีในการ support เจ้าตัวนะครับประมาณนี้นะฮะขณะที่ไรอัน กิกนะครับตำนานของสโมสรแมนยูเราเนี่ยก็ออกมายกย่องดาวรุ่งของทีมอย่างอเลฮานโด กานาโชครับที่ระเบิดฟอร์มแล้วก็ทำผลงานได้ดีแบบดีวันดีคืนนะครับจากนักเตะชุดเยาวชนก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของแมนยูในช่วงหลังๆมานี้แล้วก็ได้รับโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมออีกด้วยนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่ไรอัน กิกเนี่ยคอมเมนต์มาก็คือกานาโชเนี่ยเล่นแบบทุ่มเทผลงานดีมากกว่านักเตะบางคนที่แมนยูเนี่ยไปซื้อเข้ามาในราคาแบบแสนแพงแต่ว่าผลงานภาพรวมเนี่ยไม่ดีด้วยนะฮะก็ภาพรวมสิ่งที่ไรอัน กิกพูดตามนี้นะฮะส่วนเรื่องราวต่อมาครับตามรายงานจาก ESPN มีการรายงานกันออกมาครับว่าสโมสร Manchester United เนี่ยมีการปรับแผนเรื่องของการเซ็นกองหลังรายใหม่นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทีมเนี่ยเล็งปล่อยตัวราฟาเอล วารานนะครับแล้วก็รวมไปถึงจอห์นนี่ อีแวนมีลินเดเลิฟแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับ4แนวรับชุดปัจจุบันของทีมออกจากทีมทั้งหมดนะครับแล้วก็จะไปซื้อแนวรับรายใหม่เข้ามาเพื่อเสริมทีมให้กับทางเอริก เทนฮากนั่นเองนะครับโดยที่ตัวเลือกหลักๆขาเข้าครับก็มีในรายของแมทไทเดลิกนะครับอดีตนักเตะที่เคยร่วมงานกับเอริก เทนฮากนะครับแล้วก็มีจารอดเบดเวดของทางเอเวอร์ตันนะครับรวมไปถึงชองแคตริโบของนีสนะครับแล้วก็มีซาชาโบอี้ที่เป็นตำแหน่งแบ็คขวาของกาลาซารายนะฮะที่มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยกำลังให้ความสนใจอยู่นั่นเองนะครับตามรายงานจาก ESPN ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องขององเดร โอนาน่าครับที่ไปลงรับใช้ทีมชาติในแมตช์ล่าสุดนะครับก็ล่าสุดเนี่ยทีมชาติของโอนาน่าโดนยิงประตูไป3เม็ดด้วยกันสุดท้ายเนี่ยนะครับหลังเกมโอนาน่าก็โดนโถมเช่นเดียวกันนะครับว่าลงเป็นตุงอีกแล้วนะฮะสำหรับโอนาน่านะครับซึ่งอยู่กับทางสโมสรก็โดนกระหน่ำนะครับไปอยู่ทีมชาติเนี่ยนะฮะก็โดนกระหน่ำอีกทำให้ตอนนี้แต้มของทีมชาติของทางโอนาน่าเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีนะครับและถ้าเกิดตกรอบไวโอนาน่าก็จะกลับมาช่วยทีมได้ไหวเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการคอมเมนต์ของแฟนบอลที่บางส่วนอ่ะก็ไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่แหละก็อยากเห็นแบบเอาตายบาเยเนียก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดโอนาน่ากลับมาไวเนี่ยโอกาสที่บาเยเนียจะได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องเนี่ยมันก็น้อยลงไปนะฮะส่วนที่ support มันก็มีเหมือนกันนะครับเป็นเรื่องปกติขณะที่ข้อมูลเพิ่มเติมจาก ESPN ครับมีการระบุว่าลุคชอเนี่ยมีโอกาสลงสนามใน โปรแกรมบอลถ้วยในช่วงเกมนัดต่อไปนี้นะฮะย้ำนะครับว่าเป็นโปรแกรมบอลถ้วยนะครับที่ลุคชอน่าจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งแล้วก็เป็นตัวเลือกกับทีมได้อีกครั้งนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ข้อมูลที่มีการเคาะกันออกมาจากสื่ออังกฤษครับเขาก็ได้มีการเคาะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสภาพร่างกายของทางเดียโก้ดาโลนะครับเอาง่ายก็คือการดูแลร่างกายของทางดาโลเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับคืออย่างนี้ครับแมนยูณปัจจุบันเนี่ยมีนักเตะได้รับบาดเจ็บเยอะมากนะครับแต่ว่ามันจะมีนักเตะบางรายที่ลงเล่นเยอะแต่ไม่ค่อยได้รับบาดเจ็บนะครับก็มีดาโลหนึ่งในนั้นสังเกตไหมครับว่าดาโลไม่ค่อยเจ็บเลยนะฮะทั้งที่ตัวหลักหรือนักเตะรายอื่นเจ็บบ่อยมากนะครับบรูโน่เฟอร์เนสก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะที่ดูแลร่างกายดีแล้วก็ไม่ค่อยเจ็บทั้งที่ลงเล่นแบบต่อเนื่องใช้แรงเยอะนะครับโดยที่มันมีการย้อนกลับไปนะฮะว่าทางเดียโก้ดาโลเนี่ยเริ่มที่จะดูแลร่างกายได้เป็นอย่างดีตั้งแต่เขาเนี่ยไปอยู่ที่เอซีมิลานนะครับในระหว่างการยืมตัวแล้วก็เป็นในช่วงที่เจ้าตัวเนี่ยเริ่มที่จะมีการพัฒนาฟอร์มการเล่นยกระดับขึ้นมาก่อนย้ายไปเนี่ยโดนคอมเมนต์ที่ในทิศทางที่ไม่ดีแล้วก็มีแต่ข่าวออกมาว่าดาโลมีโอกาสย้ายไปมิลานสูงด้วยนะฮะแบบถาวรนะครับหลังจากที่หมดสัญญาการยืมตัวนะครับแต่ว่าพอสุดท้ายเนี่ยพอดาโลกลับมาเนี่ยทางแมนยูก็เก็บเอาไว้ใช้งานเองนะครับโดยที่ไม่ได้มีการปล่อยแบบถาวรตามที่เป็นข่าวนะฮะแล้วก็ดาโลมีเรื่องของการพัฒนาการที่ดีขึ้นอาจจะไม่ได้ perfect หรอกแต่ว่าชัดเจนนะครับว่ามีพัฒนาในทิศทางบวกแล้วกันนะครับหนึ่งในสิ่งสำคัญก็คือการดูแลร่างกายของเจ้าตัวนะฮะที่มีการระบุกันออกมาครับว่าในช่วงที่มีการทำการแข่งขันเสร็จนะครับดาโลก็จะมีการดูแลร่างกายในเรื่องของช่วงล่างระบบขาระบบเข่าอะไรต่างๆได้ดีนะครับบริหารได้ดีนะฮะในเรื่องของระหว่างการฝึกซ้อมเสร็จนะครับดาโลก็มีการดูแลร่างกายที่ยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็การควบคุมอาหารการกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับแล้วก็พยายามทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแกร่งอยู่ตลอดเวลารวมไปถึงพยายามหาเทคนิคการป้องกันอาการบาดเจ็บมาใช้ตลอดเวลาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคแบบไหนก็ตามที่ช่วยให้ร่างกายเนี่ยฟิตสมบูรณ์ไม่ต้องมีอาการบาดเจ็บเจ็บเล็กเจ็บน้อยเหมือนนักเตะรายอื่นเนี่ยดาโลก็หามาใช้นะครับหรือแม้กระทั่งในช่วงของโควิดเนี่ยนะฮะที่แน่นอนครับว่ามันก็จะมีนักเตะบางรายเนี่ยที่แบบใช้เวลาพักไปหาครอบครัวไปเข้าสังคมนะครับแหกกฎเรื่องของโควิดอะไรต่างๆนะฮะแต่ว่าดาโลไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับเขาก็พยายามจำกัดการเข้าสังคมแล้วก็พยายามดูแลเรื่องของร่างกายไม่ให้แบบว่าไปติดโควิดนู่นนี่นั่นมานะครับแต่ต่างจากนักเตะรายอื่นที่ก็ห้ามไม่ได้ก็เอาโควิดเข้ามาสู่สโมสรด้วยนะครับแต่ดาโลเนี่ยพยายามเก็บตัวดีมากนะครับแล้วก็พยายามอยู่ในโรงยิมทุกวันนะครับพยายามเล่นเรื่องของสภาพร่างกายหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บต่างๆนะฮะนี่คือสิ่งที่เจ้าตัวเนี่ยเข้มงวดมากนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการพัฒนาการในสนามก็เช่นเดียวกันนะครับแบ็คทั้งสองข้างสมัยใหม่หรือว่าผู้เล่นเกมรับสมัยใหม่เนี่ยนะฮะจะเน้นแต่เกมรับไม่ได้ละนะครับดาโลเนี่ยก็พยายามฝึกซ้อมเรื่องของการเล่นเกมรุกให้มันดียิ่งขึ้นนะครับการเติมขึ้นมาที่ มีส่วนร่วมเกี่ยวกับเกมรุกสร้างสรรค์เกมได้นะครับเกมรับก็ต้องพัฒนานะแต่ว่าเกมรุกเนี่ยแบ็กสมัยใหม่เนี่ยมันเติมมามันก็ต้องแบบมีจังหวะแอสซิสต์ได้หรือรวมไปถึงการยิงจากนอกกรอบอะไรต่างๆนะครับซึ่งเราก็ได้เห็นดาโลเนี่ยพยายามยิงนอกกรอบเป็นประจำนะฮะยิงไกลนะฮะดาโลก็พยายามฝึกซ้อมในรูปแบบแบบนั้นนะครับแล้วก็เข้ามาสร้างสรรค์เกมในพื้นที่แดนบนนะฮะโอเคภาพรวมอาจจะยังทำได้ไม่ดีหรอกแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยกำลังแบบพัฒนาแล้วก็พยายามเค้นเรื่องของสิ่งเหล่านี้ทำให้ดีที่สุดนะครับก็มันเป็นการเปิดเผยเบื้องหลังออกมานั่นแหละนะฮะจริงๆดาโลเนี่ยเคยได้รับบาดเจ็บหนักนะก่อนย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่ต้นสังกัดเดิมแล้วก็แมนยูไปนำเข้ามาแล้วก็มาพร้อมกับอาการบาดเจ็บในช่วงนั้นเนี่ยทุกคนก็มองว่าแมนยูเนี่ยซื้อมาแล้วก็เช็คไม่ดีนะครับแต่ว่าหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บหนักในตอนนั้นเนี่ยดาโลแทบจะไม่มีเรื่องของอาการบาดเจ็บยาวๆหนักๆให้เห็นอีกเลยนะมันก็สะท้อนให้เห็นว่าการดูแลร่างกายการดูแลส่วนต่างๆทำให้สภาพร่างกายเนี่ยแข็งแกร่งเนี่ยต้องยกเครดิตส่วนตัวให้กับเจ้าตัวด้วยที่มีการดูแลที่ดีแล้วก็แน่นอนครับทีมงานภายในสโมสรก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับประมาณนี้สำหรับประเด็นของมาร์เซียกันบ้างนะครับตามข้อมูลจากไซมอนสโตนนะครับ BBC ก็มีการระบุกันออกมานะครับว่ามาร์เซียเนี่ยก็ยังคงอยู่ในโปรแกรมการฟื้นฟูสภาพร่างกายนะอยู่กับโค้ชฟิตเนสต่างๆนะครับแล้วก็กำลังดูเรื่องของร่างกายว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งนักเตะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณสะโพกอย่างที่เอเย่นบอกมานะครับแล้วก็ตัวแทนของเขาเนี่ยรวมไปถึงทีมงานของมาร์เซียเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกับทีมแพทย์ของทางสโมสรประชุมงานปรึกษาหารือกันว่าจะเอาอย่างไรจะมีการรักษาแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับไม่ต้องผ่าตัดหรืออาจจะต้องผ่าตัดไปเลยไหมนะครับเพื่อแก้ปัญหาอะไรอย่างไรนะครับก็ต้องรอติดตามกันในเรื่องนั้นนะครับสำหรับมาร์เซียลส่วนเรื่องของโอกาสการย้ายทีมนะครับมันก็มีกระแสข่าวออกมาเหมือนกันซึ่งตามรายงานเนี่ยตอนนี้นะครับทางยูเวนตุสแล้วก็อินเตอร์มิลานเนี่ยก็กำลังรอเซ็นอองโตนี่มาร์เซียลหลังจากจบซีซั่นอยู่นะครับแต่ว่าในช่วงมกราคมเนี่ยนะฮะทางเอเย่นยืนยันแล้วนะครับว่าโอกาสการย้ายเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับก็ค่อยว่ากันในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับส่วนในรายของรามอสนะครับซึ่งณปัจจุบันรามอสเนี่ยไปอยู่กับเปเชละนะฮะแล้วก็ผลงานเรื่องของการกดสกอร์เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ยิงไป4ประตูจากการลงสนาม19นัดนะฮะถ้าจำกันได้ดีเคยเป็นข่าวกับแมนยูอย่างหนักนะครับซึ่งตามรายงานล่าสุดเหมือนกับว่าหลุยส์เอเรเก้เนี่ยไม่ค่อยมั่นใจในตัวของรามอสสักเท่าไหร่แล้วนะครับก็คือผลงานไม่ดีนั่นแหละนะแล้วก็อาจจะทำให้รามอสเนี่ยต้องโดนปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลืออาจจะเป็นการยืมตัวไปก่อนนะครับมันก็เข้าทางแมนยูครับมันก็เลยทำให้แมนยูเนี่ยถ้าเกิดยังสนใจนะมีโอกาสกลับมาล่าตัวรามอสอีกครั้งอาจจะเป็นในรูปแบบการยืมตัวก็ได้แบบระยะสั้นอะไรประมาณนั้นครับส่วนนักเตะหนึ่งรายครับที่มีข่าวเชื่อมโยงไปตำแหน่งศูนย์หน้าตามรายงานจากเอเครมโคนูนะครับเขาก็ได้มีการเปิดเผยกันออกมาว่าแมนยูก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรนะที่สนใจโดมินิกโซลันกี้นะครับแล้วก็ยังมี chelsea อาร์เซนอลรวมไปถึงนิวคาสเซิลนะครับที่สนใจ ศูนย์หน้ารายนี้เช่นเดียวกันนะครับโซลันกี้เนี่ยผลงานในช่วงหลังเนี่ยดีขึ้นแบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นที่สนใจของทีมใหญ่ๆในอังกฤษนะฮะส่วนแนวรับของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับที่แมนยูเนี่ยกำลังให้ความสนใจอยู่นั่นก็คือโอดิลอนคอนโซนูนะครับคอนโซนูเนี่ยเป็นแนวรับสารพัดประโยชน์ของทางเลเวอร์คูเซ่นนะครับเล่นเป็นตัวกลางได้แยกเป็นแบ็คขวาก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ผลงานดีแบบดีวันดีคืนด้วยนะฮะตอนเนี้ยนักเตะของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยคือผลงานดีนะครับทั้งแนวรับทั้งกองกลางทั้งแนวรุกเนี่ยนะฮะแม้กระทั่งฟิมปงเนี่ยที่แมนยูสนใจนะเป็นวิงแบ็กอ่ะหรือว่าแบ็คขวาเนี่ยนะครับผลงานเนี่ยโอ้โหถือว่าร้อนแรงมากนะครับแล้วก็เป็นที่สนใจของทีมชั้นนำในยุโรปเรียบร้อยแล้วซึ่งในรายของทางโคโซนูเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะที่หลายๆทีมในยุโรปเนี่ยให้ความสนใจรวมไปถึงแมนยูเราด้วยนะครับส่วนฟากุนโดเนี่ยนะครับตามรายงานจากสกายปอร์ตตอนนี้ก็โอกาสเรื่องของการย้ายเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าฟากุนโดเนี่ยเตรียมย้ายไปในลีกสเปนนะครับก็จะเป็นเรื่องของสัญญาการยืมตัวจากรายงานของสกายปอร์ตล่าสุดนี้นะครับก็ไม่น่าจะพลาดนะแล้วก็ดาวรุ่งที่มีการ confirm เรื่องการย้ายตัวครับก็คือลิสเบนเน็ตนะฮะก็มีการยืนยันว่าลิสเบนเน็ตเนี่ยกองหลังดาวรุ่งย้ายไปสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ในรูปแบบการยืมตัวจนจบซีซั่นเรียบร้อยนะครับช่วงนี้ก็มีแต่ขาออกครับอย่างที่สื่อดังๆเขา confirm กันออกมาส่วนขาเข้าก็อาจจะไม่หวือหวาครับแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องการยืมตัวซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ